ก็ต้องขอขอบคุณคุณปิยวุฒิที่โดเนทมาเป็นกำลังใจและเป็นค่าน้ำให้ผมด้วยนะครับ นี่ก็คือเพจผู้แปลนะครับ สามารถสนับสนุนเพจผู้แปลได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมก็ขอเกริ่นสั้นๆก่อนเลยนะครับ โดยสรุปเนื้อย่อสั้นๆเลยนะครับ ก็คือจะมีตัวละครตัวหนึ่งนะครับ ผมขอเรียกว่าตัวประกอบนะครับ เขาจะดำเนินเรื่องของตัวประกอบเนี่ยจนไปเจอพระเอก พอเจอพระเอกปุ๊บเลยนะครับ ก็คือแบบเขาจะย้อนอดีตพระเอกก่อนที่จะมาถึงสถาบัน ซึ่งสถาบันเนี่ย มันเกิดรอยแยกแล้ว เขาก็เล่าย้อนอดีตพระเอกไปก่อนที่จะมาถึงรอยแยก ผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่าทำไมนะครับ ซึ่งถ้าใครงงก็สามารถไปดูตอนที่1-20 เปรียบเทียบกับตอนที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือตอนที่27-28 นะครับ ก็สามารถไปเปรียบเทียบกันได้นะครับ ก็คือถ้าใครยังงงอยู่อีกก็สามารถสอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ก็ไปชมคลิปกันเลย
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright.
ระบบสตาร์มาสเตอร์สแกนรูปปั้นโจสือนี้ให้ฉันที ดิง กำลังสแกน ตำแหน่งของหยกวิญญาณโจสือถูกล็อก อย่างที่คิดหยกวิญญาณนั่นอยู่บนหัว ระบบสตาร์มาสเตอร์ดึงหยกวิญญาณของโจสือมาให้ฉัน ออกมาซะหยกวิญญาณโจสือ ฮ่าฮ่าอะไร นี่มันอะไรกัน มีคนอยู่บนรูปปั้นงั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับรูปปั้นของโจสือ ทำไมรูปปั้นมันถึงถูกทำลาย สิ่งที่อยู่ในมือเขาหรือมันจะเป็นหยกวิญญาณของนายพลโจสือ โอ้ นั่นมันลู่หยานนี่ ได้เวลาที่จะไปแล้ว ตอนโอนย้ายนักเรียนลู่หยาง เพอร์เฟกต์ ในชีวิตก่อนของฉัน วันนี้เป็นวันที่ฉันบังเอิญเข้าไปในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าของผู้หญิง และได้พบกับเขา เอ๊ะ นายเป็นใคร เงียบๆหน่อย ซงหยุนเซียง ไอสารเลวนี่อีกแล้ว ครั้งนี้มันยังพาคนอื่นมาดูด้วยอีก หยุดเดี๋ยวนี้ นายมันเลว เราจะมัดนายและมอบนายให้กับอาจารย์ใหญ่ เฮ้ ฉันไม่รู้เรื่องด้วย ฉันไม่รู้จักกับเขาคนนี้ งี่เง่า จับฉันให้ได้สิ อับอายนะเธอ แบแบแบ อย่าหาข้อแก้ตัว จับไอ้พวกนั้นซะ ลู่หยาง นายต้องไปชั้น10ตามหยุนเซียงไป เข้าใจแล้วครับ ฮึม น่ะ นี่คือรูปปั้นของโจสือ ฉันลองมันเมื่อนานมาแล้ว ของเล่นที่ขาดลุ่งลิ่งนี่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ฉันไม่อยากได้ยินคำพูดที่ไร้ประโยชน์ ซุงหยุนเซียงต่อสู้กับผู้ชายคนนี้ซะ หยานมอบหุ่นยนต์ของนายให้ลู่หยาน หัวหน้าซอน สำหรับสถานการณ์นี้แล้ว โปรดชี้แนะ งี่เง่า มันเป็นความผิดของนาย ทั้งหมดที่ฉันถูกจับได้ ตอนนี้ฉันจะค่อยๆจัดการกับหนี้ของนาย ผู้ชนะคือลู่หยาง นายเป็นใครกัน ฉันชื่อซงหยุนเซียง ฉันกลับมาแล้ว ฮ่าฮ่า ชีวิตนี้เจอกันอีกแล้ว และประโยคแรกที่ทักก็เป็นคำเดิม เดี๋ยวนะ ซ่งหยุนเซียง เหมือนฉันจะเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน โอ้ ฉันจำได้แล้ว นายคือชาย3นาทีที่หายตัวไป3วัน ซองยุน เอ๊ะ เขาหายไปไหน ขอโทษนะ ลู่หยาง ตามความทรงจำของชาติที่แล้ว ลู่หยางหายตัวไประหว่างสงครามในสถาบัน จากนั้นเขาก็กลายเป็นผู้ทดสอบหมายเลข0สำหรับแผนการโฮสเทียมในอาณาจักรยี่หลุน เขาใช้เอกลักษณ์ของหน้ากากซีโร่ปรากฏขึ้นในสงครามรุกรานกับอาณาจักรเทียนตู้ แต่เขาได้รับการช่วยเหลือจากคนเหล่านั้น และกลายเป็นหนึ่งในนั้น และได้ชื่อว่าเป็นฮีโร่ที่สู้จนกว่าจะตาย เดี๋ยวก่อนนะ จากการคาดการณ์ครั้งก่อนของฉัน ถ้าเป็นคนของอี้หลุนที่ขโมยหยกวิญญาณในรูปปั้นของโจซือ แล้วก็การหายตัวไปของลู่หยานก็เกิดจากพวกมัน พอมาลองคิดดูแล้วผู้ที่สวมหน้ากากหมายเลข0ที่ควบคุมแม่ทัพเนบิวล่าวิญญาณและรูปปั้นของโจซือมีความคล้ายคลึงกันเล็กน้อย ฉันจะดับอนาคตของเขาหรือเปล่านะ จะไม่มีใครสวมหน้ากากหมายเลข0นี้อีกต่อไป แม้ว่าเขาจะเสียโอกาสในการเป็นฮีโร่ แต่เขาก็ไม่ถูกอี้หลุนจับไปทดลอง ลู่หยาง นายจะต้องเป็นนักเรียนธรรมดาต่อจากนี้ไป เจ้าหยกวิญญาณของโจซือนี่จะทำยังไงกับมันดี ระบบสตาร์มาสเตอร์ นายสามารถวิเคราะห์หยกวิญญาณนี้และฟื้นฟูร่างสถิตของนายพลเนบิวล่าวิญญาณของโจซือได้หรือไม่ ดิง ไม่มีอำนาจในเรื่องนี้ วิเคราะห์ล้มเหลว ไม่สามารถกู้คืนหยกวิญญาณที่ไม่รู้จักได้ คุณต้องถอนกลับก่อน ค้นหา host ที่เหมาะสม แล้วจากนั้นค่อยกู้คืน ก็ได้ ดึงกลับ เรามีหยกวิญญาณของโจซือแล้ว ไปช่วยผู้สอนและเพื่อนร่วมชั้นที่กำลังดิ้นรนในสงครามดีกว่า ในแผนเดิมฉันไม่เคยคิดที่จะให้ลูบูมาอยู่ในกระแสของสัตว์ร้ายเลย มันจะดีไหมนะที่ฉันควบคุมลูบูต่อหน้าคนอื่น มันไม่เข้ากับสไตล์เรียบหรูของฉัน ลูบูปลด ตามแผนเดิมการใช้เว่ยหยวนซิงน่าจะเพียงพอที่จะจัดการกับสัตว์ร้ายในโรงเรียนศิลปะการต่อสู้ เจ้ายันนี่สามารถใช้ได้ โอเค ระบบสตาร์มาสเตอร์ นายช่วยแก้ไขเว่ยหยวนชิงได้ไหม ดิง กำลังโหลด กู้คืนล้มเหลว ไม่พบข้อมูลดวงดาว นั่นคือ นายสามารถฟื้นฟูของจริงบางอย่างที่สร้างขึ้นจากอารยธรรมโบราณได้ แต่นายไม่สามารถฟื้นฟูของที่เป็นของปลอมที่ผลิตในจำนวนมากได้ ดิง การอนุญาตของระบบมีจำกัด โปรดอธิบายด้วยตัวของคุณเอง ดี สตาร์โซ สร้าง โอ้ เว่ยหยวนติง คิดถึงจังแฮะ 33 หน้าไม้เบา โล่กลมแห่งการยอมจำนน ดาบแห่งสวรรค์ แค่นี้เนี่ยนะ ทางสถาบันมีอาวุธดีๆบ้างไหมเนี่ย ใช้แค่นี้ก่อนก็แล้วกัน นายนอนอยู่ตรงนี้ไปสักพักนะ ฉันจะไปช่วยคนอื่นก่อน แล้วฉันจะกลับมารับนายทีหลัง เอ๋ อา แปลกจัง การเคลื่อนไหวของสัตว์ร้ายดูเหมือนจะช้าลงด้วยพลังบางอย่าง ฮ่าฮ่า ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ต้องขอบคุณมันที่ฉันยังสามารถอดทนและอยู่ได้นานขนาดนี้ ไม่นะ ตามคาด อาวุธระยะไกลของยุคนี้ยังอ่อนแอเกินไป คนคนนี้แข็งแกร่งมาก ท่านี้เหมือนจะแรงกว่าท่านผู้พิพากษาซะอีก ดาบของเว่ยหยวนชิงไม่ค่อยดีนัก การฟันเมื่อกี้ไม่ต่างอะไรจากการเกาให้สัตว์ร้ายเลย เฮ้ ระบบสตาร์มาสเตอร์ นายสามารถสร้างเงาสวรรค์ของลูบูให้ฉันได้ไหม ดีมาก มันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย
I got 'em coming at me all angles. Ever since they heard my music, wanna tangle. I can feel them try to grab me by the ankles. I can hear them all start to.